สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCMV Podcast กับดิฉัน แองจี้ ธนทรศิรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ TCMV Podcast นะคะ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ย ก็คือหัวข้อของอาการผมร่วงนั่นเอง โดยปกติแล้วเส้นผมจะมีการหลุดร่วงทุกวันเฉลี่ยวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้นโดยประมาณนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดร่วงมากกว่านั้นเนี่ย ก็จะเข้าข่ายอาการผมร่วงนะคะ ซึ่งอาการผมร่วงเนี่ยก็เกิดได้ทั้งจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็เกิดได้จากการใช้สารเคมีกับเส้นผม การใช้ความร้อนกับเส้นผม การสระผมไม่สะอาด หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับสภาพเส้นผมของตัวเรานั่นเอง หรือว่าจะเป็นปัจจัยภายในก็เกิดได้จากความผิดปกติทางพันธุกรรม ความเครียด โมโห วิตกกังวล การทานอาหารไม่เพียงพอ ทานอาหารมันหรือว่าอาหารหวานมากจนเกินไป หรือว่าภาวะการตั้งครรภ์ ฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลก็ทำให้เกิดผมร่วงได้นั่นเองค่ะ แต่ในส่วนของปัจจัยภายในนะคะ ในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าอาการผมร่วงเนี่ยเกิดได้จาก เลือดลมไปเลี้ยงเส้นผมของเราไม่เพียงพอ ทำให้เกิดอาการผมร่วง หรือว่าเกิดจากอวัยวะตับ ม้าม ไต พร่อง หรือว่าอ่อนแรงลง ก็เลยทำให้ผมร่วงนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตับ ม้าม ไต มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเส้นผมของเรา เดี๋ยวแองจี้จะมาอธิบายให้ทุกๆคนฟังอย่างง่ายๆนะคะ ในทางแพทย์จีนเนี่ยเชื่อว่าอวัยวะตับเป็นอวัยวะที่กักเก็บของเลือด ถ้าเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพียงพอเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตได้ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดมีเลือดเหลือมาจากการเลี้ยงดูส่วนต่างๆของร่างกายเราแล้วเนี่ย ก็จะงอกเงยออกไปเป็นเส้นผมของเรานั่นเอง ในส่วนของอวัยวะม้ามนะคะ อวัยวะม้ามเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เปลี่ยนสารอาหารให้กลายเป็นพลังงานในร่างกายของเรา แล้วก็เป็นอวัยวะที่ผลิตเลือดลม ถ้าม้ามมีปัญหาเนี่ยก็จะทำให้ผลิตเลือดลมได้น้อยลง แล้วก็ทำให้ไม่พอที่จะไปเลี้ยงดูเส้นผมของเรานั่นเอง แล้วก็ทำให้เกิดอาการผมร่วงได้ค่ะ ส่วนของอวัยวะไตนะคะ ไตเป็นที่กักเก็บของสารจริง หรือว่าที่แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นอวัยวะที่กักเก็บสารแห่งชีวิตของเรานั่นเอง และในทางแพทย์จีนยังมองว่าอวัยวะไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่ดูแลเส้นผมโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าอวัยวะตับม้ามไตมีพลังอ่อนแรงลง ก็จะทำให้เกิดภาวะผมร่วงได้ค่ะ ในการรักษาอาการผมร่วงนะคะ ในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยสามารถรักษาได้หลายรูปแบบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้งการรักษาภายในด้วยการทานยาหรือว่าทานอาหารเพื่อบำรุงอวัยวะที่อ่อนแอนะคะ แล้วก็รักษาภายนอกก็คือทายารักษาภายนอก ฝังเข็ม หรือแม้แต่การนวดทุยหนาก็สามารถรักษาอาการผมร่วงได้ค่ะ เราสามารถดูแลเส้นผมของเราได้ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ด้วยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หมั่นดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารมันๆ หรือว่าหวานๆให้น้อยลงนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ นั่งสมาธิ ปรับอารมณ์ให้คงที่ หลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนและสารเคมีกับเส้นผมนะคะ หรือว่าทานอาหารที่บำรุงอวัยวะที่ดูแลเส้นผมของเราโดยเฉพาะนั่นก็คือทานอาหารบำรุงไตนะคะ ในทางแพทย์จีนเชื่อว่าการทานอาหารที่มีสีดำสามารถบำรุงไตได้ แต่ว่าอาหารที่มีสีดำไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโอริโอหรือว่าขนมที่ใส่สีดำนะคะ อย่างนั้นไม่ได้นะคะ อาหารที่มีสีดำเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่มีสีดำจากธรรมชาติเท่านั้น เช่น งาดำ ถั่วดำ เห็ดหูหนูดำ เป็นต้นนะคะส่วนในเรื่องของการทานยาจีนหรือการฝังเข็มเพื่อรักษาอาการผมร่วงเนี่ย ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ เราสามารถรักษาด้วยวิธีการเหล่านี้เนี่ยแล้วเห็นผลได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว แถมโอกาสในการเกิดผลข้างเคียงก็น้อยมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเราจะเน้นการรักษาด้วยการปรับสมดุลร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยรักษาตัวเราเอง ทำให้ไม่มีผลข้างเคียงนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละบุคคลและแพทย์ที่รักษาด้วยนะคะ และทางเราไม่แนะนำให้ไปหาซื้อยาทานเองนะคะ จริงๆแล้วเราควรปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนนั้นเนี่ยไม่เหมือนกัน และการฝังเข็มก็ควรฝังกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยเช่นกันนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าด้วยความปรารถนาดีจาก TCMV ค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ทุกท่านสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อพวกเราเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หน้า Facebook Fanpage แพทย์จีนอาสาพัฒนาชุมชน Traditional Chinese Medical Volunteer TCMV ค่ะ